มันเหมือนเป็นเจลเกาะอยู่รอบๆขวดเขาก็เลยมีการลองเขย่าดูเผื่อมันจะกลับคืนสู่สภาวะปกติได้ปรากฏว่าพอเขย่าแล้วเนี่ย มันก็ยังคงเป็นเจลเหมือนเดิมฮะเพราะฉะนั้นเขาเลยมีการสั่งระงับทันทีว่าถ้าบุคลากรทางการแพทย์คนที่จะมีการไปฉีดให้กับผู้ที่เขารับการฉีดวัคซีนถ้าเจอวัคซีนในลักษณะแบบนี้ซีโนแวคที่เป็นเจลเนี่ยห้ามฉีดเป็นอันขาดนะครับระงับการฉีดโดยทันทีแล้วคำถามเลยตามขึ้นมาครับว่าอ้าวแล้วคุณไปจัดเก็บกันยังไงต้องมีประกาศด่วนที่สุดออกมาแบบนี้ว่าอย่าฉีดนะเพราะอาจจะได้รับวัคซีนที่ไม่มีคุณภาพคุณผู้ชมครับวันนี้นายแพทย์สุรโชคต่างวิวัฒน์รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาออกประกาศนี้มาแล้วนะครับที่จริงเขาทราบด้วยว่าไอตัว รุ่นรุ่นการผลิตของซีโนแวคล็อตเนี้ยมันคือรุ่นอะไรแต่บอกคุณผู้ชมไปก็ก็คงไม่ได้สังเกตขนาดนั้นหรอกเราไม่มีโอกาสนะฮะแต่จะบอกวันที่ฮะคือผลิตวันที่สิบเดือนพฤษภาคมปีนี้
อืม
แล้วจะหมดอายุคือเก้าพฤศจิกายนปีนี้เท่ากับว่าหมดแล้วไม่ได้ใช้แล้วล็อตนี้
อืม
ครับ
เพราะหมดคุณภาพส่วนสาเหตุก็คือเก็บไว้ในอุณหภูมิที่ไม่ถูกต้อง
ค่ะ
ถามว่าซีโนแวคต้องเก็บไว้ในอุณหภูมิขนาดไหน ต้องเก็บไว้ในอุณหภูมิต่ำ สองจุดแปด องศาเซลเซียสแต่ไม่ถึงติดลบนะฮะและที่สำคัญคือการเก็บเนี่ยไม่ใช่เอาวัคซีนไปวางไว้ใกล้ๆไอ้ตรงจุดทำความเย็นอันนั้นก็เสียอีกอยู่ดี
ค่ะ
มันละเอียดอ่อนฮะเพราะฉะนั้นนี่ฮะ
อือ ๆ
วันนี้สะท้อนให้เห็นแล้วว่าไม่รู้ว่าขั้นตอนไหนนะทำไมถึงไปทำให้วัคซีนซึ่งมันก็หายากอยู่แล้วอะ เสียฟรีๆไปอีกไม่รู้ว่าล็อตเนี้ยจะมากน้อยขนาดไหนด้วยนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ระงับไปก่อนแล้วกันนะฮะแต่มีบางแหล่งเท่านั้นไม่ได้ทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ อือ ๆ